ที่เราจัดการอบรมครั้งนี้ขึ้นมาก็เพื่อให้โอกาสให้แนวทางกับคนทำสื่อ โดยเฉพาะคนทำสื่อในสายที่เขาเรียกว่าสร้างภาพ สร้างจินตนาการโดยใช้เทคนิคหรือเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยเข้ามาช่วยเติมเต็มให้การทำสื่อมีมิติที่น่าสนใจมากขึ้นนะครับ
โดยรวมก็คือประทับใจนะครับ แล้วก็ได้ความรู้มากมายนะครับ แล้วเป็นความรู้ที่สามารถที่เราจะเอาไปใช้จริงในงานของเราได้จริง ๆ นะครับ
ได้เรียนรู้เทคนิคต่างๆที่ เราไม่เคยได้ยินมาก่อนจากทางไม่ว่าจะเป็นทางเกาหลีหรือว่าตลาดโลกปัจจุบันว่าเขาใช้อะไรอยู่บ้าง